กราบเรียนท่านผู้กำกับ ท่านรองผู้กำกับ ท่านผู้บังคับบัญชาท่านสารวัตรตลอดทั้งเพื่อนข้าราชการตำรวจ ที่รักและเคารพทุกท่านครับ สี่สิบเอ็ด ปีที่อยู่ในเครื่องแบบตำรวจ ก็ถือว่า ประสบผลสำเร็จพอสมควร ครับอยู่กันหลายที่ แต่ปีนี้ เป็นปีที่ อยากจะพักผ่อนเพราะว่าไหนๆเขาก็ไม่ต่ออยู่แล้ว อย่าให้ต่อเดี๋ยวก็กตตรบอกผู้ใดว่าเมื่อกี้ นะ นะ ไปพงมาประชุมทุกเดือนนั่นกตตร ก็ ซึ้งใจครับไม่มีอะไรจะพูดเพราะว่าจะได้พูดอีกสองวันคือวันที่สามสิบตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นอีก ก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้กำกับท่านผู้บังคับบัญชาที่ ได้มีการจัด เลี้ยง นะครับในโอกาสที่ครบเกษียณอายุราชการ ไม่ว่าจะเป็นที่โรงพัก จะมีการบายศรีสู่ขวัญ แล้วก็ที่ บรบืออีกครั้งหนึ่งตอนเย็น นะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ ทางผู้บังคับบัญชาเป็นอย่างสูงยิ่งและว่าตอนเย็นคงจะมี แม่บ้านของข้าราชการตำรวจไปร่วมด้วยหลายๆท่าน นะครับ ก็ ท่านต่อไปครับเรียนเชิญผู้กองวิรัตครับ
ครับกราบเรียนท่าน ผู้กำกับรองผู้กำกับ ครับ ครับข้าราชการตำรวจทุกท่านสภ.กุดรังทุกนายนะครับ สี่สิบสองปีครับ วงการยุทธจักรโล่เงินนี่มัน เข้ม เนียบครับท่าน ผมอยู่ตชดสิบ สิบเอ็ดปี ย้ายมาจากนครพนมได้เมียคนอำเภอบ้านแพงนครพนม ครับ แล้วก็ผู้ไทยสาวผู้ไทยครับสวยน่ารัก ย้ายมาจากนครพนม ปีสามสิบสี่มาลงสภ.บ้านไผ่ ครับ อยู่บ้านไผ่ตั้งแต่ปีสามสิบสี่ ย้ายมา ไม่รู้เท่าไหร่ไม่รู้ท่านไล่เอาเองเพราะว่า หลังจากนั้นก็มาขอช่วยราชการมาอยู่ที่กุดรัง ตอนแรก หกเดือน หมดพาสปอร์ตก็ต่ออีก ก็เลยทำเรื่องย้ายมาอยู่ ตรงนี้ เพราะว่า งานมัน อยู่บ้านไผ่มันเยอะ ไม่แน่นายอาจจะได้สัมผัสก็ได้ งานบ้านไผ่เนี่ยมันเยอะจริง ครับนายตำรวจประมาณสามสิบหรือสี่สิบคนรวมหมดทั้งชั้นประทวน สองร้อยเจ็ดสิบกว่าคน นะครับบ้านไผ่ ผมก็เลยว่าเอ๊ะ เอาไงดีเนาะหรือจะไปอยู่กุดรังดีไหมเกษียณที่นั่นดีไหม ก็เลยปรึกษาเพื่อน ข้าราชการตำรวจ นะครับผมว่าเพราะว่าผมเป็นคน เกิดอยู่ที่หนองแสง แม่แม่เกิดหนองแสงพ่อเกิดอยู่ที่กุดรัง คุ้มดอนมงครับ ครับนะครับ แล้วก็ จากนั้นมาก็เลยว่าเอออยู่กุดรังนี่ดีดีไง ตั้งแต่ผู้กำกับบอยมาเรื่อยๆมาจนถึงท่านผู้กำกับผู้ปัจจุบันนะครับ ก็เลยว่าเออดีอยู่ตรงนี้มีแต่พี่แต่น้องกัน อยู่กินกันแบบพี่ๆน้องๆเหล้าก็กินด้วยกันข้าวก็กินด้วยกัน มีผู้กำกับคนนี้แหละไม่ได้กินเหล้าอย่างหนึ่งว่าผู้กำกับมาอยู่ กับพวกผมทุกคน มันประหยัดลงเยอะ นะครับ อันนี้ขอบคุณมากผมอยากอยู่ต่ออีกสักปีอยู่ครับแต่เสียดายก็ถึงวาระแล้วครับนาย นับจากวันนี้อีกห้าวันครับผม ครับ ครบครบครบวาระแล้ว ก็ดีใจมากนะครับที่ผมได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับผู้บังคับบัญชาและก็เพื่อนร่วมงานทุกคนนะครับ สิ่งไหนที่ผมทำ ไม่ดีไม่งามก็ อภัยด้วยไม่เป็นไร ลูกผู้ชายเราขอกันกินมากกว่านี้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับผมก็แปลกอยู่ว่าตอนตอนเข้ามาที่แรกนี่ท่านคงจะคน ใจดีมากๆเลยมาจาก พอดีท่านเป็นคนมีระเบียบมีวินัยตำรวจบ้านกุลังเรานี่เปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือนะครับ เอาจริงครับอันนี้ผมพูดจากใจจริงเลยครับ ดีมากเลยครับเดี๋ยวนี้ตำรวจกุลังนี่ เยี่ยมครับเยี่ยมจริงๆไม่มีกุลังโมเดลนี่สมชื่อกับท่านผู้กำกับพูดเลย นะครับ ตำรวจกุลังแต่ก่อนนี่กินเหล้าโสภณผู้กำกับ แปลว่าผู้กำกับนี่เป็นคนที่หลอมให้คนดีขึ้นมาเยอะแยะเลยสปีดขึ้นมาเยอะแยะเลย ตรงนี้แหละครับผมขอบคุณครับแค่นี้แหละครับขอบคุณมาก ครับ ไม่มีครับไม่มีครับ
ครับกราบเรียนท่านผู้กำกับรองผู้กำกับ สารวัตรรองสารวัตรและเพื่อนๆน้องๆข้าราชการตำรวจทุกนาย ระยะการทำงานในวงการตำรวจ แค่สามสิบหกปีกว่าๆครับ ครับเพราะผมเป็นตำรวจอายุมากแล้ว คือระยะสามสิบหกปี มีอุปสรรคหลายอย่างแล้วก็ ลูกเรือนก็หลายอย่าง ปัญหาชีวิตมันก็มีตลอด ทำไมผมขอลาออก คือผมอยู่มานานแล้วผมล้า พูดตรงๆอย่างนี้ครับ แล้วก็ ก็ขอขอบคุณท่านผู้กำกับที่ให้โอกาสผม ถ้าไม่มีผู้กำกับผม ก็ไม่ได้ลาออกหรอกมีเยอะแยะแต่ท่านดึงผมขึ้นมา ผมนี่เจอมาสารพัดแต่ เดี๋ยววันที่สามสิบจะคุยกันใหม่ครับ คือผมคุยไม่เก่งนะครับแต่ว่าขอบคุณท่านครับที่ให้โอกาส
ครับนะครับก็ขอขอบคุณได้พักไหมฮะ เห็นไหมครับ แล้วสุดท้ายก็จะจำไปจนหลังเกษียณแล้วว่าโอ้ทำงานจนวันสุดท้าย นะครับแม้แต่พี่ศรีเองนะครับคือเข้าใจพี่ศรีนะคนเรามีปัญหาต่างกันใครไม่ได้อยู่ในจุดที่พี่ศรีอยู่ไม่เข้าใจ ผมก็เลยว่าไม่เข้าใจ ทีนี้ผมคิดยังไงก็ตามที่จะดึงพี่ศรีออกจากตรงนั้น ใช่ไหมครับ ตอนนั้นเนี่ยคือหลายคือใครไม่เคยเจอปัญหาอย่างพี่ศรีจะไม่เข้าใจนะฮะ ผมพยายามที่ทำความเข้าใจพี่ศรีเจออะไรบ้างและจะดึงเขากลับมาได้ยังไงนะครับ สิ่งหลายๆอย่างที่ทำก็เพื่อจะดึงพี่ศรีใช่ไหมครับหลายอย่างเมื่อพี่ศรี early แล้วสิ่งที่จำเป็นทำเพื่อพี่ศรีก็ไม่จำเป็นอีกต่อไปก็จบไปตรงนั้น นะครับก็ทำเพื่ออย่างนี้เพราะว่าจุดประสงค์ผมบอกแล้วว่าไม่ว่าเรื่องของหลายๆอย่างไม่ว่าเรื่องวินัยเรื่องความเข้มหรือหลายอย่างผมทำเพื่อตำรวจเพื่อองค์กร การลงโทษหลายอย่างไม่ได้เพื่อความสะใจไม่ได้มีความสุขไม่รู้สึกดีใจเลย นะครับแต่ทำเพื่อวัตถุประสงค์สามอย่างตั้งแต่พูดวันแรกก็คือเพื่อให้ คนดีไม่ท้อแท้ใช่ไหมคนมาหมดเอานี่ไม่มาลงประชุมเลยไม่เคยมาเลยไม่โดนอะไรจะมาทำไมคนดี